เมื่อผู้ภาวนาเจริญมรรคมีองค์8หรือสติปัฏฐาน4โดยมีสัมปชัญญะเป็นตัวนำเป็นหลัก จนสามารถนำพาจิตเข้าถึงความว่างหรือจิตผู้รู้หรือธาตุรู้ ซึ่งเป็นเหมือนเสียงที่ดังอยู่รอบๆศีรษะอยู่ตลอดเวลา เสียงนั้นเองเป็นเหมือนเสียงแห่งความสงบ เราจึงไม่จำเป็นต้องใช้คำบริกรรมใดๆเพื่อทำให้จิตสงบอีกต่อไป เพราะความสงบนั้นมีอยู่แล้วภายใน ในภาวะอย่างนี้เราไม่จำเป็นต้องตามรู้ดูจิตหรือดูอาการของจิตแบบจ้องจับ เพราะการกระทำเช่นนั้นจะกลายเป็นการเสวยอารมณ์ใหม่ขึ้นโดยไม่รู้ตัว และทำให้จิตตวนเวียนอยู่ในอารมณ์เหมือนพายเรือวนในอ่าง ส่วนการคิดพิจารณาไตรลักษณ์ คือความไม่เที่ยงเป็นทุกข์และไม่ใช่ตัวตน ก็แทบไม่จำเป็นต้องคิดอะไร เพราะเมื่อจิตเข้าถึงความว่างแล้ว ไตรลักษณ์จะปรากฏขึ้นเองโดยธรรมชาติ จึงไม่จำเป็นต้องไปคิดแทนไตรลักษณ์ หากจะคิดคิดเพื่อเติมแรงใจให้เกิดความเพียร และความอดทนในการปฏิบัติก็สามารถทำได้ แต่ให้มีความรู้ตัวแบบผ่อนคลายไว้เป็นหลัก เพราะสิ่งนี้เองจะเป็นเหตุให้เกิดสัมมาทิฏฐิ คือการเห็นทุกข์ในขณะที่จิตเริ่มเคลื่อนออกรู้อารมณ์ เมื่อจิตเคลื่อนออกจากตัวไปรู้อารมณ์หรือเสวยอารมณ์ เราจะรู้สึกได้ถึงอาการกระเพื่อมของจิต ตรงจุดนี้สำคัญต้องเห็นบ่อยๆ เห็นให้มากๆ ต้องสังเกตอย่างแยบคาย และเราต้องรู้จักเปรียบเทียบว่า ในขณะจิตรู้อยู่กับตัวกับขณะจิตเคลื่อนออกรู้อารมณ์มีความต่างกันอย่างไร ขณะจิตรู้อยู่กับตัวแบบผ่อนคลาย กับขณะจิตไปรู้อยู่กับความว่างนั้นให้ความรู้สึกอย่างไร หนักหรือเบาแข็งทื่อหรือผ่อนคลายแบบไหน ตรงนี้แหละที่เราจะต้องพิจารณาให้ละเอียด เพื่อให้จิตเข้าใจภาวะของแต่ละอาการอย่างลึกซึ้ง เมื่อเข้าใจอย่างชัดเจนจนหายข้องใจต่ออารมณ์ทั้งหลายแล้ว จิตก็จะเกิดการปล่อยวางทั้งสุข ทุกข์ และปล่อยแม้แต่ความว่าง แล้วกลับมารู้อยู่กับตัวอย่างเดียว โดยที่ไม่ต้องบังคับเหมือนเมื่อก่อน เมื่อรู้อยู่กับตัวแบบผ่อนคลายไปเรื่อยๆนานๆ จิตจะค่อยๆพัฒนาขึ้นเองโดยธรรมชาติ และแม้ในบางครั้งจะมีอาการบีบรัดจุกแน่น หัวใจเต้นแรงหรืออาการแปลกๆใดๆเกิดขึ้นบ้างก็ไม่ต้องตกใจ เพราะนั่นเป็นอาการของกิเลสที่กำลังดิ้นออกจากจิต และเมื่อจิตมีกำลังมากขึ้น ถึงจุดหนึ่งมรรคสมังคีหรืออริยมรรคจะปรากฏขึ้นทำลายอนุสัยกิเลส เมื่อมรรคสมังคีปรากฏขึ้นในความว่างสักสองครั้ง ย่อมทำให้อารมณ์หรืออาการต่างๆค่อยๆลดลงจนหมดไปในที่สุด จิตจึงเข้าถึงความว่างของอนาคามิบุคคลอย่างสมบูรณ์ ขอเพียงอย่างเดียวคือให้เรามีความรู้ตัวแบบผ่อนคลายไว้เป็นหลัก อีกทั้งต้องลดละความเพลินในกามคุณห้าลงอย่างจริงจังเท่านั้น จิตจึงจะค่อยๆพัฒนาเดินไปสู่ความพ้นทุกข์เองโดยไม่ต้องเร่งรัด